เราจะมอบหมายหน้าที่ตากล้องให้กับผู้ที่ล้มบอลในวันนี้นะครับ ล้มบอลเฉยเลย
สองลูกสองลูก
สองลูกด้วย
ยิงสองลูก
ติ๊ก36ครับติ๊ก36ไอ้ติ๊กลูกน้องพี่บอกว่าบ่ไหวเฮ้ยบอลขึ้นเฮ้ย
เออเขาห่าเว้ย ไปไป เอ็กนี่หัวใจจะวายนี่หล่นออกเลย หมามันหล่นทุกเสือ เอ็กน้องมา
ไปแล้วล้มบอลเซตลงไปเตะเรียบร้อย
เตะใส่เกมเลยว่ะ
สนับสนุนโดยไอติ๊ก